วันนี้ผมไม่ได้จะมารีวิวเกม แล้วก็ไม่ได้จะมาแชร์ประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวกับเกม แต่เนื่องจากผมเนี่ยได้เวลาที่ต้องย้ายห้องไปยังที่ใหม่ ผมก็เลยต้องแพ็คอุปกรณ์ทุกอย่างเตรียมขนย้าย แล้วบังเอิญไอ้ห้องใหม่ที่ผมจะย้ายไปเนี่ยมันดันไม่มี space ในการทำงาน แบบวางคอมวางคอนโซลแบบจริงจัง ผมก็เลยคิดว่า งั้นเดี๋ยวลองเซตอุปกรณ์ในการทำงานแบบใหม่ไปเลยดีกว่า เอาแบบเน้นพกพาแต่ว่าใช้งานได้จริง รวมไปถึงไหนๆก็ไหนๆแล้ว อุตส่าห์รื้อของออกมาแพ็คแล้วเนี่ย ผมก็จะมารีวิวให้ดูไปเลยกันละกัน ว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้ในปี 2025 มันจะมีอะไรกันบ้าง มาลองรับชมกันเล่นๆได้เลยครับ ก่อนอื่นอันดับแรกเดี๋ยวมาลองดูอุปกรณ์ที่มันอยู่ในห้องผมณตอนนี้ก่อนกันละกัน ซึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันมีอีกหลายชิ้น ไม่ว่าจะเป็นพวก gaming gear ทั้งหลาย ไมโครโฟน ลำโพง หรือแม้แต่จอและก็เก้าอี้อะไรพวกนี้ แค่ของพวกเนี้ยมันอยู่ที่บ้านเฉยๆ เอาง่ายๆอ่ะคือมีเยอะกว่านี้ แต่อันนี้ผมจะโชว์ให้ดูเฉพาะอุปกรณ์ที่ผมเอาไปใช้งานในห้องนี้กันละกันนะครับ ถ้าเกิดถ่ายติดฝุ่นอะไรไปบ้างก็ต้องขออภัย อันนี้คือเพิ่งรื้อออกมาเลย อย่างแรกคอมพิวเตอร์เครื่องหลักที่ผมใช้ในการเล่นเกม stream รวมไปถึงใช้ในการตัดต่อ โดยสเปคก็จะประกอบไปด้วย CPU จะเป็น Ryzen 7 5700 RAM 32 GB แบบ 16x2 Bus 3200 Mainboard ASRock A520M GPU Galax RTX 3070 SSD M.2 ของ WD ขนาด 500 GB และด้านหลังก็จะมี SSD SATA ขนาด 2 TB Power Supply 750 วัตต์ 80 Plus Glow และก็มีตัวรับ Wi-Fi ยอดฮิตอย่าง TP-Link AX 3000 ก็สำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องเนี้ยถือว่าเป็นสเปคกลางๆสำหรับยุคนี้ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้แรงระเบิด แต่อย่างน้อยๆเลยสำหรับความละเอียดระดับ 1080p เนี่ยคือเอาอยู่สบายๆทุกเกม แล้วก็ถ้าเกิดใครที่สังเกต คุณก็จะเห็นว่าคอมพิวเตอร์ผมไม่มีไฟ RGB หรือ LED อะไรทั้งนั้นเลย เพราะว่าผมตั้งเป้าเอาไว้แล้วว่าพอกันทีไอ้พวกไฟแสบตาทั้งหลายเนี่ยไม่เอาแล้ว ชุดน้องชุดน้ำก็จะไม่ยุ่ง จากนี้ไปจะขอเล่นแค่ลมอย่างเดียวเท่านั้น โดยรวมแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ที่เรียบง่าย แต่ว่าเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับผมในปีนี้ แต่สำหรับปีต่อๆไปเนี่ย ก็น่าจะได้เวลาอัปเกรดแล้วนะ เพราะหลายๆเกมเนี่ยผมเห็นแล้วแหละว่า VRAM 8 มันเริ่มไม่ไหวแล้ว อ่ะแต่ทีนี้มาดูอุปกรณ์เสริมชิ้นอื่นกันบ้าง อย่างแรกมอนิเตอร์ โดยที่มอนิเตอร์หรือว่าหน้าจอของผมเนี่ยจะเป็น Acer ขนาด 24 นิ้ว 100 Hz และก็มีความละเอียดอยู่ที่ 1080p ตัวจอจะ built-in ลำโพงเข้ามาให้ในตัวทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาไปหาซื้อลำโพงแยก ซึ่งเหตุผลที่ผมยังใช้จอตัวนี้ไม่ยอมขยับไปเล่นพวก 2K หรือว่า 4K สักที เพราะผมมองว่าจอขนาด 23-24 นิ้วเนี่ยมันเหมาะกับตำแหน่งที่ผมนั่งหน้าคอมแบบพอดีเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งจอตัวนี้เป็นแบบ IPS สีมันก็เลยดูค่อนข้างสดถูกใจผมประมาณหนึ่ง รวมๆแล้วก็คือผมค่อนข้างชอบจอตัวนี้ ราคาก็ไม่แพงใช้มานานแล้วก็ไม่เห็นงองแงอะไร คือผมชอบขนาดที่ว่าผมต้องซื้อตัวเดียวกันทิ้งไว้ที่บ้านอีกตัวหนึ่งอะเวลากลับบ้านจะได้คุ้นสี และสำหรับอุปกรณ์ชิ้นต่อมานั่นก็คือคีย์บอร์ด โดยที่คีย์บอร์ดตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ดของ Keychron KT-V2 ขนาด 95% ก็สำหรับเจ้าคีย์บอร์ดตัวเนี้ยก็น่าจะอยู่กับผมมาประมาณ 3 ปีแล้ว ปัจจุบันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ แค่ว่าการใช้งานแบบไร้สายเนี่ยแบตมันน้อยไปหน่อย ยิ่งถ้าเกิดเปิดไฟฟุ้งฟิ้งด้วยเนี่ยนะ โอ้ผมให้ไม่เกิน 2 วันน่ะแบตก็คือหมดเกลี้ยง และชิ้นต่อมานั่นก็คือเมาส์ โดยเมาส์ที่ผมทิ้งไว้ในห้องจะเป็นเมาส์จากแบรนด์ Attack Shark รุ่น X11 เป็นเมาส์ gaming ที่ใช้ได้ทั้งแบบต่อสาย หรือจะเล่นผ่านบลูทูธกับ wireless ผ่าน dongle ก็ได้ ซึ่งเหตุผลที่ผมเลือกใช้เมาส์ตัวนี้เอาจริงๆ เหตุผลตลกมากเลย คือเมื่อประมาณปีก่อน ผมเคยใช้ Logitech อยู่ตัวหนึ่งแล้วมันก็เกิดพังขึ้นมา ผมก็เลยออกไปหาซื้อเมาส์มาใช้ชั่วคราว ตัวไหนก็ได้อะขอให้มันหน้าตาดีๆ และก็ถูกหน่อย แล้วผมก็ได้เจ้า Attack Shark ตัวนี้มาเนี่ยแหละครับไอ้ที่ซื้อเนี่ยคือหน้าตาล้วนๆเลย ดูเผินๆ มันคล้ายพวก Razer Viper เลยว่าไหม แต่นี่คือผ่านมาเป็นปีแล้วมันยังไม่เคยงองแงเลย ไม่เคย disconnect ไม่เคยเบิ้ลชาร์จแบตทีอยู่ได้เกือบครึ่งเดือน คือแบบ เฮ้ย เมาส์ราคา 500-600 เองนะทำไมมันทนได้ขนาดนี้ เอาสิ ถ้าเกิดเองไม่พังฉันก็ไม่เปลี่ยนนะและสำหรับชิ้นต่อมาอันนี้เพิ่งได้มาใหม่ นั่นก็คือไมโครโฟน โดยที่ไมโครโฟนเนี่ยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างเปลี่ยนบ่อย เพราะว่าหาตัวถูกใจไม่ได้สักที แต่ว่าสำหรับตอนนี้ผมใช้ตัวนี้ครับ ไมโครโฟนตัวนี้จะเป็น Rode NT Plus ที่เป็นตัว USB Type C โดยที่ไมโครโฟนตัวนี้จะเป็นไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์ ส่วนโทนเสียงเนี่ยจะให้ไปในทางใสๆและก็สว่างๆ ซึ่งก็เป็นเสียงที่คุณได้ยินณเวลานี้เนี่ยแหละครับ แค่ว่าเสียงที่คุณฟังเนี่ยมันไม่ใช่เสียงดิบ เพราะว่าตอนผมตัดต่อ ผมก็จะใส่พวก EQ คัดย่านและก็ใส่คอมเพรสเซอร์เข้าไปพอสมควร ชิ้นต่อมาแน่นอนครับ PlayStation 5 โดยที่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ PlayStation 5 Slim แบบไม่มีตัวอ่านดิส เพราะว่าส่วนตัวผมแทบไม่ได้ซื้อแผ่นเก็บไว้เลย ส่วนเหตุผลที่ผมเปลี่ยนเครื่อง นั่นเป็นเพราะว่าไอ้เครื่องอ้วนเนี่ยมันทั้งใหญ่แล้วมันก็หนักเกินไปหน่อย รวมไปถึงเครื่องนั้นอ่ะมันเก่ามากแล้ว แถมยังมีอาการชอบดับเองเวลาที่เล่นติดกันนานๆ ผมก็เลยเอาวะ ซ่อมแล้วก็ขายทิ้ง แล้วก็มาลงทุนกับเครื่อง Slim ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะกัดฟันซื้อ Pro ไปเลยดีไหม สรุปเอาแค่ Slim ก็พอ เดี๋ยว GTA 6 มาค่อยว่ากันใหม่ ก็ถือว่าเป็นอีก device หนึ่งนะที่ผมค่อนข้างใช้งานมันหนักพอสมควร แล้วในเมื่อผมต้องยกมันไปไหนมาไหนค่อนข้างบ่อย ผมก็เลยซื้อกระเป๋ามาให้น้องนอนไปซะเลย ไงหรูหราไหม แล้วก็การที่ผมจะอัดภาพ PS5 ให้มันออกมาดีที่สุดเนี่ย ยังไงผมก็ต้องมีการ์ด capture ดีๆสักตัว ดูรีวิวไปรีวิวมา ผมก็เลยได้มีโอกาสมาลอง capture card จากแบรนด์ Ugreen โดยที่ไอตัวนี้ข้างกล่องโม้ไว้ว่าเป็น 4K 60 fps แต่พอใช้จริง Maximum มันดันได้แค่สูงสุด 1080p 60 fps เฉยๆ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันมี bitrate ที่ค่อนข้างสูง สูงจนถึงขั้นที่ว่าเอาไปเปรียบเทียบกับพวกตัวราคา 5-6,000 ได้แบบสบายๆ แล้วรู้ไหมครับว่าการ์ด capture ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ผมเฉลยให้เลยกันละกันว่าไอ้ตัวเนี้ยผมซื้อมาราคาไม่ถึง 900 ตอนได้มาลองคือแบบฮะ 900 จริงดิ คุณภาพขนาดนี้เนี่ยนะ แล้วคุณภาพดีไม่พอ พี่เขายังหน้าตาดีแถมเป็นแบบ plug and play ไม่ต้องลงโปรแกรมเสริมใช้ได้ทั้ง Windows และก็ Mac เนี่ยครับ ใครกำลังมองหาการ์ด capture ดีๆ ราคาไม่แพง ผมแนะนำตัวนี้เลย นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์เซตประจำที่ผมใช้ในการทำคลิปตลอดเวลาที่ผ่านมา ที่เหลือก็จะเป็นพวกของยิบย่อยอย่างสายไฟ แผ่นรองเมาส์ โดยรวมแล้วก็คือใช้เยอะใช้จริง แล้วก็ใช้งานมันหนักพอสมควร ซึ่งผมก็คิดว่าคุ้มเงินแล้วแหละกับเงินที่เสียไป แต่ทีนี้ปัญหาที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิป นั่นคือห้องใหม่ที่ผมจะไปพักเนี่ย มันไม่มีโต๊ะหรือว่าพื้นที่กว้างๆที่ผมจะสามารถวางอุปกรณ์พวกนี้ ดังนั้นผมก็เลยต้องมีเซตอุปกรณ์ใหม่ ที่หลักๆต้องประกอบไปด้วย พกพาได้ น้ำหนักไม่เยอะ และตอนทำงานก็ต้องทำได้จริง และต้องไม่กินพื้นที่ โดยที่อุปกรณ์พวกเนี้ยเอาจริงๆ ผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรใหม่เลย ส่วนใหญ่ก็เป็นของตกรุ่น แต่ผมจะพยายามเอามันมาใช้งานให้อย่างเต็มที่ที่สุด ชิ้นแรก Macbook Air โดยที่ Macbook Air เครื่องนี้จะเป็นโมเดลเริ่มต้นของปี 2024 สเปคจะเป็นจอ 13 นิ้ว ชิป M3 RAM 8 และ SSD 256 GB ซึ่ง Macbook เครื่องนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์สุดน่ารักของเราอย่าง GPU2 Shop ทีแรก GPU2 Shop เขาจะสปอนเซอร์การ์ดจอตัวใหม่มาให้ แต่ผมคิดว่าผมอยากได้คอมสำหรับการตัดต่อดีๆ และก็พกพาดีๆมากกว่า ดีลกันไปดีลกันมา ผมก็เลยขอ Mac เครื่องนี้มาแทน GPU2 Shop น่าจะงงอะว่าแบบร้านกูขาย PC Windows แต่มึงขอ Mac เนี่ยนะ แต่ก็เอาเป็นว่าร้านเขาก็โอเคเนาะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คือเอามาทำงานเหมือนกัน ดังนั้นใครที่สนใจร้านคอมพิวเตอร์ที่บริการดี ส่งฟรีถึงมือในกรุงเทพและก็ปริมณฑล ผมแนะนำ GPU2 Shop สปอนเซอร์สุดน่ารักของเราเลยครับ ส่วนสำหรับที่ว่าผมใช้ Mac เครื่องนี้ในการทำอะไรบ้าง หลักๆเลย ผมจะใช้มันในงานตัดต่อคลิปวิดีโอด้วย DaVinci Resolve และงานรองก็จะเป็นการใช้อัดภาพพวก Play 5 ผ่าน Capture Card เนี่ยครับ หลักๆเลยคือแค่ 2 อย่างนี้ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นอะไรยิบย่อย เช่น เขียนสคริปต์ ฝึกแก้โจทย์ programming ดูหนังฟังเพลงหรืออะไรก็ว่ากันไป และก็ถ้าเกิดใครที่สงสัยว่า RAM 8 เนี่ยมันเพียงพอสำหรับยุคนี้เหรอ อันนี้ผมต้องขอบอกเลยว่าสำหรับ Macbook มันคือเหลือๆ เพราะว่าเอาจริงๆ ผมใช้มันตัดต่อคลิปลงช่องมาเป็นเดือนแล้ว ผมก็ไม่เห็นมันจะงองแงในตอนทำงานอะไรเลยสักที แถมชิป M3 เนี่ยมันเร็ว เอาจริงๆ ในงานเดียวกันมัน render ไวยิ่งกว่าคอมเครื่องใหญ่ผมซะอีก อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ค่อยร้อน ผมลองไปนั่งตัดงานในจุดที่มันไม่มีแอร์ดูอะสรุปมันก็ยังไหว และที่สำคัญที่สุดแบตโคตรอึด คิดดู คือผมตัดงานยาวๆมาตั้งแต่เที่ยงยันเที่ยงคืน ตีเป็นเลขกลมๆก็ประมาณ 12 ชั่วโมง แต่แบตมันยังเหลือตั้ง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนมาใช้ Mac แทนที่จะเป็นแล็ปท็อป gaming เนี่ยแหละครับ เพราะแล็ปท็อป gaming เนี่ยผมเคยใช้แล้ว แต่ส่วนใหญ่แบตไม่อึดเอาซะเลย แถมถ้าเกิดไม่เสียบสายชาร์จ มันก็จะ drop performance ไปค่อนข้างพอสมควร แต่กับ Mac เนี่ยทุกอย่างคือ flow ไปหมด แบตก็อึด เครื่องก็ไม่ร้อนแถมแรงในแบบที่เกินคำว่าพอใจไปเยอะ เครื่องนี้ผมก็เลยคิดว่าจะใช้งานยาวๆไปเลย คือใช้ไปก่อน ถ้าเกิดวันหนึ่งรู้สึกว่าแรมไม่พอ จะค่อยขายไปซื้อตัวแรม 16 มันก็ยังไม่สาย ส่วนข้อเสียก็คือแน่นอนครับ งานที่เราต้องทำอย่างการเล่นเกมหลายๆเกม มันเล่นไม่ได้ เนี่ยข้อเสียข้อเดียวเลย ไม่งั้นคือ perfect ไปแล้ว คือจริงๆก็พอเล่นได้นะ แต่ดูแล้วอย่าเล่นเลยดีกว่า และสำหรับอุปกรณ์พกพาชิ้นที่ 2 นั่นก็คือ iPad โดยที่ iPad ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของโมเดลปี 2025 เอาง่ายๆครับ มันก็คือ iPad Gen 11 โดยที่หน้าที่หลักๆของ iPad เครื่องนี้ไม่มีอะไรมากเลย นอกจากการใช้หาข้อมูล จดบันทึก แล้วก็มีการช่วยเขียนสคริปต์เล็กน้อยถ้าเกิดผมอยู่ข้างนอกแล้วผมไม่ได้พก Mac ไป ส่วนการเล่นเกมเนี่ยก็มีบ้าง อย่างในช่วงเนี้ยผมติด Delta Force Mobile ด้วย iPad มากๆเลย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นแค่การเล่นเฉยๆ ไม่ได้จริงจังอะไรเป็นพิเศษ แต่สำหรับฟังก์ชันที่ผมใช้เยอะที่สุดใน iPad ตัวนี้เลยเนี่ย นั่นคือผมจะใช้เป็นจอที่ 2สำหรับ Mac แบบไร้สาย ตอนใช้งานมันก็เลยเยี่ยมไปเลย ใช้ได้ทั้งเป็นเครื่องในการหาข้อมูล ใช้จดคอนเทนต์ แถมยังสามารถ support เป็นจอรองได้อย่างดีเยี่ยม สรุปแล้วก็คือชอบมากๆครับ iPad เครื่องนี้รักสุดๆ ส่วนสำหรับปากกาเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ใช้เป็นของ Apple โดยตรง แต่ผมจะเลือกใช้เป็นของยี่ห้อ Gojodot รุ่น GD11 ข้อดีก็คือแค่กดเปิดก็เขียนได้เลย ไม่ต้องเชื่อมต่อให้มันยุ่งยาก ใช้มาสักพักแล้วก็คือโอเคครับ ใช้จดใช้อะไรก็ถือว่าตอบโจทย์ดี และสำหรับชิ้นสุดท้าย อันนี้ทีแรกผมคิดว่าผมจะไม่ได้ใช้เยอะ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือมือถือ โดยที่มือถือที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นยี่ห้อ iQOO รุ่น C9 ส่วนสเปคก็จะเป็น Snapdragon 7 Gen 3 RAM 12 ROM 256 และหน้าจอเป็นแบบ 144 Hz ซึ่งพอพูดมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ ใช้ Mac ใช้ iPad ทำไมไม่ใช้ iPhone ให้เป็น Ecosystem ไปเลย คำตอบก็คือ iPhone เนี่ยมันแพง แล้วตามปกติผมก็ไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์ทำอะไรเยอะขนาดนั้น ผมเลยคิดว่าโทรศัพท์ที่ผมต้องการเนี่ย ผมอยากได้แบบแรงประมาณหนึ่งก็พอ แต่ว่าไม่ต้องแรงหลุดโลก แต่ที่สำคัญที่สุดคือขอแบตอึดๆ ใช้ได้นานๆ และแน่นอนครับว่า iQOO เครื่องนี้แบตก็โคตรอึดเลย ก็พี่แกเล่นยัดความจุมา 6,000 มิลลิแอมป์เนาะไม่อึดก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้ว และอีกอย่างหนึ่ง Snapdragon 7 Gen 3 เนี่ยก็ไม่ใช่ชิปที่แย่เลยครับ อย่างการเล่นเกมยอดฮิตอย่าง PUBG Mobile หรือว่า ROV เครื่องนี้มันก็รองรับในการปรับภาพที่สวยแบบสบายๆ อีกอย่างชิปตัวเนี้ยมันก็แรงพอในการใช้กล้องแบบ 4K 30 fps ซึ่งแน่นอนว่าในคลิปนี้ก็จะเป็นการใช้กล้องจากมือถือตัวนี้ในการถ่ายทำทั้งหมด โดยรวมแล้วก็คือค่อนข้างชอบครับ ใช้มาสักพักแล้วก็คือลื่นไหลดี ผมก็เลยไม่ได้มี plan อยากจะเปลี่ยนไปใช้ iPhone สักเท่าไหร่ แต่จะว่าไปเห็น AirDrop จาก iPhone โยนเข้า Mac เข้า iPad มันก็สะดวกดีนะ ช่างมันตอนนี้ยังคือไม่สน ส่วนกับของที่เหลือก็จะเป็นของจำเป็นอย่างพวกสายแปลง HDMI เป็น Type C เผื่อเอาไว้ว่าผมเนี่ยจะต่อ Macbook เข้าจอใหญ่ หรือแม้แต่พวกสายแปลง USB 3 ให้กลายเป็น Type C เอาไว้ต่อพวก external สำหรับเรื่องอุปกรณ์เนี่ยมันก็พร้อมแล้วใช่ไหมสำหรับการพกพาที่ผมตั้งใจเอาไว้ การทำงานก็สมบูรณ์แบบทำงานได้รอบด้าน แต่มันจะมีจุดบอดอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่สามารถใช้งานมันได้ ให้เวลา 3 วิทายเล่นๆว่ามันคืออะไร 3 2 1 คำตอบก็คือเล่นเกม ใช่ครับ ทั้ง Mac ทั้ง iPad ทั้งมือถือ ไม่มีอันไหนตอบโจทย์การเล่นเกมผมได้เลย ผมก็เลยคิดว่า จะต้องทำยังไงดีนะ จะต้องทำยังไงถึงจะสามารถเล่นเกมโดยใช้อุปกรณ์พวกนี้ได้อย่างเต็มที่ และในที่สุดผมก็จบด้วยการใช้ระบบการรีโมท จริงๆ มีอีกตัวเลือกก็คือ Cloud Gaming แต่ปัญหาของ Cloud Gaming ก็คือบางเกมที่ผมจะเล่นมันดันไม่มีไง ส่วนระบบการรีโมทที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นการรีโมทจากหลาย ๆ แอปรวมกัน ไม่ว่าจะเป็น PS Remote Steam Link Moonlight และก็ Parsec มาดูไปด้วยกันครับ ว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการรีโมทเนี่ยมันจะใช้แบบไหน อย่างแรกสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรีโมทภาพจากเครื่อง PC เอามาเล่นเกมสำหรับในส่วนนี้ Steam Link คือโปรแกรมที่ดีที่สุด เพราะว่ามันสามารถรีโมทเข้าไปเล่นได้เกือบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Steam Game Pass Epic หรือแม้แต่ทางของ Ubisoft Connect สำหรับค่า latency เนี่ยก็ค่อนข้างพอใจระดับหนึ่ง ผมลองเล่นเกมที่ต้องใช้ความคมของจังหวะอย่าง Sekiro ดู สรุปก็คือผมเล่นได้อย่างไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่า device ทั้ง 3 อย่างที่ผมใช้รีโมทเนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยที่ไม่เหมือนกัน อย่างเครื่องแรก Macbook สำหรับ Macbook เนี่ยเป็นเครื่องที่สามารถรีโมทได้สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะว่ามันจะสามารถเล่นแบบต่อจอยก็ดี จะต่อเมาส์ก็ได้ คือผมอยากจะบอกว่าตอนที่ผมทำรีวิว Doom the Dark Ages เนี่ย ผมใช้ Mac ตัวนี้รีโมทเข้า PC แล้วก็เล่นครับ คิดเอาว่าเกมไวขนาดนี้ยังเล่นได้สบายๆ งั้นเกมอื่นก็น่าจะไม่มีปัญหา แต่ปัญหาของมันก็คือ เวลาที่ผมรีโมทมันเนี่ยเห็นไหม มันจะมีแถบดำบนล่าง เพราะว่าสเกลจอของ Mac กับ PC มันไม่เท่ากัน ส่วนสำหรับ Ipad ก็สามารถเชื่อมต่อกับ Steam Link ได้ดีเหมือนเดิม แต่ข้อเสียก็คือ Ipad มันไม่สามารถเล่นเกมที่ต้องใช้เมาส์ ในส่วนนี้ผมพยายามแล้ว ปรับ DPI ก็แล้ว ปรับความเร็ว trackpad ก็แล้ว แต่ว่ายังไงมันก็ไม่น่าพอใจสักที ส่วนหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า Ipad เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเมาส์โดยตรงละมั้ง ก็ถ้าเกิดจะใช้จอยเนี่ยก็คือโอเค รับได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเกมที่ต้องใช้เมาส์เมื่อไหร่ อันนี้คือไม่ไหว และสำหรับ device สุดท้ายนั่นก็คือมือถือ อันนี้สำคัญเลย เพราะว่าอย่างแรกนี่คือ device ที่จอเล็กที่สุด และที่สำคัญมันก็ไม่รองรับเมาส์เหมือนกับ Ipad เป๊ะ แต่คุณรู้อะไรไหมว่าทั้ง 3 device เนี่ยผมใช้มือถือในการรีโมทบ่อยที่สุด เพราะถึงแม้ว่ามือถือจอมันจะเล็ก แล้วก็ไม่มีการบังคับที่มันคล่องตัว แต่ว่าโลกเราก็มีสิ่งที่เรียกว่าจอยมือถือที่มันดีมากๆ มันเป็นอุปกรณ์ที่จะเปลี่ยนจากมือถือที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ ให้กลายเป็น handheld ที่คุณภาพสูง ซึ่งสำหรับเรื่องนี้ทางช่องก็ได้รับสปอนเซอร์จากแบรนด์จอยมือถือชื่อดังอย่าง Game Sir ครับ โดยที่ทาง Game Sir ก็ได้ส่งจอยตัวท็อปมาให้ผมลองถึง 2 ตัว ได้แก่รุ่น G8 Galileo และก็ G8 Plus Galileo ซึ่งความต่างของทั้ง 2 รุ่นนี้ก็คือ G8 เนี่ยจะเป็นแบบขั้ว Type C ใช้ต่อเข้าช่องชาร์จ ส่วน G8 Plus จะเป็นแบบบลูทูธเชื่อมต่อแบบไร้สาย และก็แน่นอนว่าจอย 2 ตัวนี้มันก็มีข้อดีที่ไม่เหมือนกัน อย่าง G8 มันต้องต่อตรงเข้าช่องชาร์จมือถือก็จริง แต่มันก็จะมีในส่วนของรูหูฟัง 3.5 แถมยังสามารถเล่นไปชาร์จมือถือไปได้แบบสะดวกสุดๆ ส่วนสำหรับ G8 Plus แม้ว่ามันจะทำไม่ได้ในเรื่องที่ผมบอกไปก่อนหน้า แต่ว่ามันก็มีการเชื่อมต่อที่ค่อนข้างเร็วเลย อย่างเช่น ดึงจอยออกมาแบบเนี้ยมันก็เชื่อมต่อให้แล้ว หรือว่าถ้าเกิดจะไม่ได้ใช้มันเป็นจอยมือถือ ผมก็สามารถนำมันไปเชื่อมต่อกับพวก iPad Mac PC ผ่านบลูทูธได้เหมือนกัน และยิ่งถ้าเกิดใครที่มี iPad mini ผมว่ามันก็จะเยี่ยมไปเลย เพราะว่าผมเห็นใน YouTube เขาใช้จอยตัวนี้ต่อ iPad mini ได้แบบสบายๆ feel มันเลยเป็นแบบเปลี่ยน iPad mini ให้กลายเป็น handheld เครื่องใหญ่กันไป เห็นแล้วก็น่าเสียดายอะไม่น่าซื้อ iPad Gen 11 เลย แต่ว่าสำหรับสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดใน GameSir 2 รุ่นนี้ ก็คงจะไม่มีอะไรดีไปกว่าคุณภาพของมันแล้วแหละครับ อันนี้คืออวยให้เลยก็แล้วกัน สัมผัสเนี่ยมันจะเหมือนกับจอยแพงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม D-pad หรือว่าปุ่ม trigger คือทุกปุ่มเนี่ยเนียนกริบแน่นเป๊ะ ไม่มีการมากดแล้วหลอน หรือว่ารู้สึกกดแล้วไม่สบายใจแต่อย่างใด คือที่ผมกล้าพูดอย่างเงี้ย เพราะว่าปกติผมก็ใช้จอยของ GameSir อยู่แล้วครับ แต่ว่าเป็นตัวเริ่มต้น คือโดยรวมมันก็โอเคอะใช้เล่นเกมทั่วไปก็คือไม่มีปัญหา แต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นก็เมื่อผมเล่นเกมประเภท shooting ครับ เนื่องจากระยะของอนาล็อกของจอยตัวเนี้ยมันค่อนข้างสั้นทำให้ผมรู้สึกว่าเวลาที่ผมต้องเล็งยิงแบบค่อนข้างประณีต มันก็จะรู้สึกว่ามันยากอะไม่คล่องมือเอาซะเลย แต่พอผมเปลี่ยนมาใช้ G8 กับ G8 Plus เท่านั้นแหละครับ ชีวิตคือเปลี่ยนนะบอกเลย ถ้าเกิดจะถามว่ามันดีแค่ไหน เอางี้กันละกัน ตอนผมใช้ DualSense หรือว่า Xbox รู้สึกยังไง ผมก็รู้สึกอย่างนั้น ดังนั้นใครที่สนใจเนี่ยไปลองกันได้ครับ ถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำผมแนะนำตัว G8 Plus มันครอบคลุมดี และก็เป็นเพราะว่าผมมีจอยมือถือดีๆแบบนี้ มือถือก็เลยกลายเป็นดีไว้ที่ผมใช้ในการรีโมทมากที่สุด อีกอย่างหนึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร นั่นคือเวลารีโมทเข้า Play 5 เนี่ย Mac กับ iPad ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยเสถียร คือมันชอบมีอาการหน่วงเวลาหันกล้องทั้งคู่เลย ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แต่พอเปลี่ยนมาใช้มือถือในการรีโมทคือ perfect ครับ เล่นด้วยจอย G8 ทั้ง 2 ตัวคือสุดยอดไร้ที่ติ อันนี้ก็คือแอบงงเหมือนกันนะ ว่า Apple กับ Sony เนี่ยเขาไม่ถูกกันเหรอ ก็สำหรับการเล่นเกมก็จะประมาณนี้ สรุปคือ Mac เนี่ยเล่นเกมได้ดีใช้เมาส์ก็ได้ iPad พอใช้ได้แต่ว่าไม่รองรับเมาส์ ส่วนมือถือเหมือน iPad เลย จอเล็กที่สุดแต่ว่ารองรับการรีโมททั้ง PC และก็ PlayStation แต่ทีนี้เผื่อใครที่สงสัยว่าอ้าวแล้วไอ้โปรแกรมอย่าง Moonlight กับ Parsec เนี่ยเอาไว้ทำอะไร ก็ง่ายๆครับ คือเอาไว้ทำทุกอย่างที่ไม่ใช่การเล่นเกม เพราะว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ผมต้องทำนอกเหนือจากการเล่นเกม นั่นก็คือการอัดภาพ และทีนี้ตอนรีโมทเข้า Steam Link เนี่ย การอัดภาพด้วยโปรแกรม GeForce บางครั้งมันก็ดูยากเกินไป เพราะว่าการรีโมทมันจะไม่เห็น UI แจ้ง สุดท้ายแล้วผมก็เลยต้องรีโมทเข้าไปเปิด OBS มาอัดเหมือนเดิม ขั้นตอนก็ง่ายๆครับ รีโมทเข้าไปเปิด OBS ตั้งค่าให้เรียบร้อย แล้วก็สลับมารีโมทด้วย Steam Link ทุกอย่างก็คือเสร็จสมบูรณ์ ส่วนตอนปิดก็สลับไป Moonlight ไม่ก็ Parsec แล้วก็โยนไฟล์เข้า Google Drive ส่งต่อให้ Mac ทุกอย่าง Happy Ending คือสุดท้ายแล้วไม่ว่ามือถือจะเล่นเกมได้ดีขนาดไหน แต่ว่าผมก็ต้องเอา Mac ไม่ก็ iPad เข้าไปตั้งค่าโปรแกรมอื่นๆอยู่เหมือนเดิม เอาเป็นว่าก็ขาดชิ้นใดชิ้นหนึ่งไปไม่ได้เนาะสำคัญทุกชิ้น แต่ทีนี้ปัญหาต่อมาที่ผมเจอ นั่นคืออ้าวแล้วถ้าตัวอยู่คอนโดแล้วคอมอยู่บ้าน ทีนี้ใครจะเปิดปิดคอมให้จริงไหม ซึ่งก็นี่แหละครับ ปัญหาใหม่ที่ผมคิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุด แค่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็แก้มันได้เหมือนเดิม ถ้าเกิดใครจะลองทำตามก็มาลองดูกันได้ครับ อย่างแรกเลย นั่นคือผมจะเปิดปิดเครื่องระยะไกลได้ยังไงสำหรับในส่วนของการเปิดเครื่องเนี่ย ผมจะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า Smart Plug โดยที่ Smart Plug ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ง่ายๆ นั่นคือใช้ตัดไฟกับปล่อยไฟเข้าสู่คอมพิวเตอร์ผ่านทางปลั๊กหลัก แล้วจากนั้นผมก็ไปตั้งค่าใน BIOS ให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันเปิดเครื่องทันทีเมื่อไฟเข้าบอร์ด อ่ะทีนี้ทุกคนก็จะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับ ก็ประมาณว่าเราเสียบปลั๊กคอมทิ้งไว้ผ่าน Smart Plug แล้วพอผมจะเปิด ผมก็ใช้มือถือควบคุมสั่งเปิดการใช้งาน พอสั่งแล้วก็ลองมาเช็คที่ Steam Link ดูว่าคอมพิวเตอร์ของเราเปิดขึ้นเรียบร้อยไหม Steam run หรือยัง ถ้าเกิดใช้ได้ก็รีโมทเข้าเครื่องไปก็เป็นที่เรียบร้อย ส่วนตอนปิดเครื่อง ผมก็ทำได้ง่ายๆด้วยการใช้ Mac ไม่ก็ Ipad รีโมทเข้าไปยัง PC และก็shutdown แบบปกติ ส่วนถ้าเกิดอยากจะเปิดเครื่องอีกครั้ง ผมก็ใช้มือถือสั่งปิดใช้งาน Smart Plug แล้วก็รอสัก 10 วินาทีให้เมนบอร์ดมันตัดไฟให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้งาน Smart Plug ส่งไฟเข้าบอร์ดเหมือนเดิมเพื่อเปิดเครื่องเนี่ยครับ เห็นไหมไม่ได้ยากเลย แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นั้น เพราะว่าปัญหาต่อมาที่ผมเจอก็คือ แล้วเราจะเปิดจอทิ้งไว้แบบที่ไม่อยู่บ้านงั้นเหรอ มันจะเปลืองไฟไหมอ่ะแบบนี้ ในส่วนนี้หลายคนอาจจะคิดว่าก็ปิดจอไปดิไม่ได้ใช้อ่ะ แต่ว่าเผื่อใครที่ไม่รู้นะครับว่า PC ของเราเนี่ยมันจะมีระบบประมาณว่า ถ้าเกิดเราเปิดเครื่องแต่ว่าไม่เปิดหน้าจอ เครื่องก็จะมองว่า GPU ไม่ได้ทำงานทำให้เครื่องก็จะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานเอาไว้ ที่หมายความว่าทันทีที่เรารีโมทเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือทำอะไรก็ตาม ประสิทธิภาพของเครื่องมันก็จะทำงานได้แบบไม่เต็มที่ ดังนั้นผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยสิ่งที่เรียกว่า HDMI Dummy ครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้ชาวขุดเหมืองคริปโตกับชาวบอทเราจะคุ้นเคยกันดี หน้าที่ของมันก็ง่ายๆ มันคือตัวหลอกคอมพิวเตอร์ว่า ตอนเนี้ยเรากำลังต่อหน้าจอ 4K อยู่นะทำให้เครื่องสามารถบริหารพลังงานได้แบบ dynamic เหมือนกับการเปิดจอทิ้งเอาไว้ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ เปิดปิดเครื่องระยะไกลก็ได้ จะใช้งานแบบไม่ต้องต่อจอก็ perfect เพียงแต่ใครที่จะใช้งานแบบนี้ ผมแนะนำว่าให้หาปลั๊กดีๆ ไม่ก็ใช้พวกเครื่องสำรองไฟเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุไฟรั่วไฟช็อตตอนที่เราไม่อยู่บ้าน เอาจริงๆ คือชิบหายเลย ดังนั้นใครที่จะใช้วิธีนี้อย่าลืม save ในส่วนนี้กันดีๆนะครับ อันนี้คือเตือนแล้วนะ แล้วสำหรับ Play 5 ล่ะ อันนี้ผมจะสั่งเปิดปิดเครื่องมันได้ยังไง เพราะว่า Play 5 เนี่ยมันจะไม่ใช่แบบปิดเครื่องแล้วก็ใช้มือถือสั่งเปิดได้เหมือนกับ PC สำหรับเรื่องนี้ผมแก้ปัญหาง่ายๆเลย ด้วยการไม่ต้องไปทำไม่ต้องรีโมท ยกไปยกมาเอาระหว่างบ้านและก็คอนโด เพราะว่ายังไงทั้ง2ที่เนี่ยผมก็ทิ้งมอนิเตอร์ไว้อยู่แล้ว แล้วอีกอย่าง Play 5 มันคือเครื่อง slim ไม่ได้หนักเท่าไหร่เลย ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดผมต้องใช้มันจริงๆ ผมก็แค่แบกไปแบกกลับก็ไม่น่าจะใช่ปัญหา ประมาณว่าก็วางแผนไว้ก่อน ถ้าเกิดจำเป็นก็ยกกลับเพราะว่ากระเป๋าก็มีแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดไม่จำเป็นก็ทิ้งมันไว้ที่คอนโดเฉยๆ นี่แหละครับ อุปกรณ์และก็ขั้นตอนการทำงานใหม่ที่ผมลองแล้วลองอีก ลองผิดลองถูก ลองไปลองมา ลองจนในที่สุด ผมก็ได้เจอจุดที่คิดว่าผมโอเคกับมันแล้วประมาณนึง แต่ว่าถ้าเกิดจะถามว่ามัน perfect เลยไหมคำตอบก็คือตอนนี้ยังไม่ขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วการเล่นเกมที่ดีที่สุด ก็คือเล่นแบบต่อสายขึ้นจอเล่นปกติ ส่วนกับการรีโมทเนี่ยเอาตรงๆ มันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับ ระบบไฟฟ้าของบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยเสถียรเลย เจอฝนตกฟ้าร้องไปทีเน็ตเน่าเน็ตกากก็เล่นไม่ได้แล้ว ดังนั้นผมเลยคิดว่าการรีโมทเนี่ยใช้ในตอนที่มันจำเป็นจริงๆก็พอ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ก็เล่นบน Play 5เลยครับ ปัญหาน้อยที่สุด ส่วนสำหรับในด้านอุปกรณ์ต่างๆสำหรับตอนนี้ถ้าเกิดจะถามว่าตอนนี้ผมพอใจกับมันแค่ไหน แน่นอนครับ มันไม่มีทางพอใจหรอก แต่ว่ายังไงสำหรับอุปกรณ์ที่ผมมีอยู่ในตอนนี้ มันก็ดีพอที่จะใช้ทำคอนเทนต์ต่างๆ ออกมาให้ดูกันได้อย่างแน่นอน ถ้ายังไงก็ฝากช่อง BEGINPLAY ต่อไปกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วในอนาคตถ้าเกิดมีอุปกรณ์อะไรอัปเดตใหม่ยังไง เอาไว้เราก็ค่อยมาพูดถึงกันอีกทีหนึ่ง ส่วนสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอประมาณนี้แหละครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไป สวัสดีครับ